โอเค กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
Okay.
เอาใหม่นะคะสำหรับเพื่อนๆทาง YouTube นะคะ <laughs> อัปโหลดคลิปไปแล้ว ไปย้อนดูปรากฏว่าเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ ก็ขออนุญาตลบคลิปนั้นออกก็แล้วกัน โพสต์ลงไม่ถึง 5 นาทีก็มีเพื่อนเข้ามาดูประมาณ 2 คนนี่แหละ <laughs> จะงงๆนะ เอ๊ะ อะไรของเธอ สำหรับเพื่อนทาง Facebook นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเปิดพัสดุนะคะ
Okay.
ก็อาจจะมีหลุดมีรั่วนะ แต่เขาก็ชินกันแล้วล่ะทางโน้นทาง Facebook นะ <laughs> แต่ว่าทาง YouTube เนี่ยอาจจะไม่ชิน ก่อนอื่นเนี่ยมุมนี้ก็จะได้แสงประมาณนี้นะคะ ขี้เกียจย้ายไปห้องแอร์ห้องกระจกนะ ห้องนั้นก็จะสว่างกว่านี้ แต่ว่า เอามุมนี้แล้วกัน เท้าความสำหรับเพื่อนทาง YouTube เนาะ คลิปที่ลบไปแล้วก็คือเป็นคลิป แกะกล่องพัสดุนะคะ ช่วงนี้ก็ไปตำไป CF ไปเคาะไปสุดแล้วแต่จะเรียกนะ ได้ ยิมโนล็อตนี้เป็นยิมโนล้วนนะคะ ได้มานี่แหละ 4 หน่อนี่แหละ เป็น LB 2178 Hybrid นะคะ เป็น Hybrid เป็นลูกผสมนะ ไม่ใช่ LB แท้นะ LB แท้ก็จะภูก็จะบางเฉียบกว่านี้ใช่ไหมคะ ภูบ้างเนี่ยก็จะถี่กว่านี้ ภูบางบ้างถี่ แล้วก็หนามอันนี้เขาก็จะเป็นหนามเดี่ยวนะ แต่อันนี้ก็ยังมีลักษณะของ หนาม ประมาณ 2-3 อันอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะมีบางอันที่หนามเดี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะค่อยไล่ลงเงี้ย พอโตขึ้น เนาะ ก็จะมีลักษณะผสมกันระหว่างยิมโนเขียว ธรรมดากับยิมโน LB นะคะ ยังไม่มี LB แท้เลยนะ ก็ค่อยๆสะสมไปก็แล้วกัน โอเค ทีนี้สำหรับเพื่อนๆทาง Facebook ด้วยนะคะ พอเราได้ น้องเข้าบ้านมาเนาะ ไปได้มาจากร้าน ไปได้มาจาก CF ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราจะ เลี้ยงเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังกับเขาสักนิดหนึ่งก็ ควรจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ บางทีเราดูก็ก็เรียบร้อยดีนะ กระถางก็ไซส์ก็โอเคอะไรเงี้ย แต่เราก็มันคือสภาพแวดล้อมที่ มันคนละที่อะเนาะ จากที่แหล่งที่เขา ฟาร์มหรือว่าแหล่งที่เขาเพาะขายเนี่ย มันก็คนละที่กับเราเนาะ ดินมันก็อาจจะเป็นคนละสูตรนะคะ เพราะมันมีเรื่องของแสงความชื้นความร้อนอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบางคนเขาซีเรียสก็จะไป ถอดไปล้างรากเลยนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยมันอาจจะเป็นมี พวกเชื้อราพวกไข่ของแมลงอะไรติดมาซึ่ง เราก็ไม่รู้เนาะ เขาก็จะเซฟไว้ก่อนนะเขาซีเรียสก็จะไปล้างรากบางคนก็จะล้างแล้วก็มาตัดหลังจากได้ไม้มานะคะ ก็ step ของเราก็จะเป็นการ เปลี่ยนกระถางนะคะบี้กระถางนิดนึงบี้ลักษณะนี้ ก็คือให้ดินหลวมๆ อันนี้เขาก็งดน้ำมาแล้วล่ะตั้งแต่ก่อนที่จะส่งเรานะคะ ว่าการความชื้นความอะไรเนี่ยมันจะมีผลเวลาขนส่งเนาะ อับมันชื้นอาจจะเกิดเชื้อราได้ เนี่ยก็เลยจะร่วนมันจะร่วนง่ายอย่างเงี้ยถ้าดินไม้ที่แบบ เวลาเราจะเปลี่ยนกระถางเราก็ต้องงดอยู่แล้วเนาะงดน้ำสัก 5-7 วัน เนี่ยแล้วก็ดู แล้วเราดูที่ว่าเราจะล้างเราจะตัดรากไหมรากเขาก็โอเคอยู่นะคะรากเขาก็โอเคอยู่ หน่อนี้เราจะไม่ตัดก็แล้วกันเพราะว่ารากก็ไม่ได้ยาวเนาะ รากก็ดูมันเป็นสีดำอ่ะกลางคืนก็เห็นไม่ชัดแต่ว่า ก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่ให้น้องนะคะ ก่อนอื่นเราก็เลือกไซส์กระถางให้เหมาะสมกับ น้องหนามของเราก่อนนะคะนี่กระถาง2 นิ้วเนาะ นี่ก็เล็ง ก็กำลังดีนะคะเพราะเราไม่ต้องเผื่อเยอะ ครึ่งถึง1 เซนก็พอไอ้เนี่ยที่เลยขอบกระถางขอบเลย ขนาดของแคคตัสออกมานี่เพราะว่าเขาไม่ได้โตเร็วเนาะถ้ากระถางใหญ่ก็จะมีปัญหาอย่างที่บอกความชื้นเยอะเกิน น้องเขาดูดน้ำไป ใช้ได้ไม่หมดมันก็จะเกิดความชื้นสะสมจะเป็นสาเหตุของเชื้อราอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะหินภูเขาไฟ เบอร์ 0102 นี่เบอร์ 02 ค่อนข้างใหญ่นะคะแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปซื้อไปหามานะมันก็จะมี ราคาอยู่นะคะแต่ถ้าเราจะอยากจะเซฟนะหรือว่าใช้วัสดุใกล้ตัวที่หาง่ายก็ถ่าน หุงข้าวนี่ค่ะแต่ว่าอันนี้ใหญ่ไปหน่อยนะต้องบุบให้เล็กลงกว่านี้หน่อย ถ่านนอกจากจะช่วยดูดซับความชื้นแล้วก็ยัง เนี่ยค่ะรองก้นกระถางได้นะ ป้องกันดิน หลุดร่วงลงไปแล้วก็ ให้ น้ำไม่ขังนะคะให้ระบายน้ำดีหรือว่าจะใช้นี้ก็ได้ กาบมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำแล้วก็ผึ่งไว้จนหมาดเราใช้กาบมะพร้าวนะคะ ก็เอาวัสดุใกล้ตัวที่เราหาง่ายแล้วก็ ประหยัดนะคะไม่ต้องซื้อต้องหายิ่งดีนะ ก็รองไว้พอประมาณ หลังจากนั้นก็ ตักดิน ตักใส่ อันนี้เรายังไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะเราจะใส่ทีหลังนะ
Okay.
ก็นะปุ๋ย อินทรีย์อัดเม็ดของเราเราจะไม่ใช้เคมีนะคะปุ๋ยสูตรเสมอเม็ดเหลืองๆอ่ะ ส่วนมากก็จะใช้นั่นแหละ ความเป็นอินทรีย์นะคะ ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมใส่ไปสัก 5-6 เม็ดก็พอกระถางแค่นี้ เป็นธาตุอาหารเสริมไม่เฉยนะไม่ซีเรียสนะถ้ามีก็ไม่เป็นไร ใส่แล้วก็ คลุกให้เขาเข้ากับไปในดินหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใส่น้อง เป็นหลุมนิดนึง แต่ถ้ารากยาวกว่านี้กระถางเล็กขนาดนี้ต้องตัดนะคะตัดแล้วก็ วางพักทิ้งไว้ก่อนนะ 1-2 คืน ก็เสมือนเขามีแผลเนาะถ้าตัดแล้วเราจะให้แผลไปโดน ไปเปื้อนดินอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้นะคะ
ก็วางไว้กึ่งกลาง center ให้ดู สวยงามนี่ทำกลางคืนนะอาจจะต้อง ดูใหม่ตอนเช้าๆนะ บางทีตอนเช้าก็โน่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะ นี่ก็จะมาเปลี่ยนกระถางมาปลูกแคคตัสอะไรเงี้ยตอนกลางคืน ก่อนนอนอะไรเงี้ย คืนไหนกาแฟดีดนอนไม่หลับก็ <laughs> ลงมาทำ กินกาแฟรอบเย็น ก็จะไม่ค่อยอยากนอนง่ายเนาะ
ประมาณนี้นะคะให้อยู่ใน center แล้วก็เหลือขอบเนี่ยไว้สัก 3-4 มิลนะ เกือบครึ่งเซนนะคะเดี๋ยวเราต้องโรยดินอีก ดินนี้ก็อย่างที่บอกไม่ได้มีเคมีนะ
Okay.
ไม่ได้ใส่ ยากันพวกเพลี้ยพวกแมลงสตาร์เกิลจีนะหรือว่ายากันเชื้อรานะคะเพราะ
เรารดน้ำเนี่ยเราจะใช้สูตรน้ำส้มควันไม้ละลายเจือจางนะคะรดสัก สัปดาห์ละครั้ง หรือว่าสัปดาห์เว้นสัปดาห์หรือว่าเดือนละ2 ครั้งอะไรเงี้ยนะคะ หินสีนะคะหินกรวดแม่น้ำหินอะไรก็ได้อันนี้เป็นกระถางเล็กไซส์เล็กเราก็เลือกเป็นเม็ดละเอียดแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็ไปตั้งวางไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็รดน้ำได้เลยนะเพราะว่าเขาก็งดน้ำมาจาก ร้านแล้วนะคะแล้วก็คือเราไม่ได้ตัดแต่งรากเขานึกออกไหม
ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่ Good night นะคะ